สวัสดีครับพบกับผม SHIRO MOE GAME นะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับคุณ sec เกมมิ่งนะฮะ มานั่งเล่นแวนการ์ดนะเดอะซูนะครับ เดอะซูจากในเรื่องเรือสติล ไม่
กูไหน
ชื่อร้านเดียวกันนะ อันนี้ไงเรือสติลที่เป็นพวกเอาไว้ซ้อมหุ่นนะหุ่นยนต์
อ๋อฮิวแจ็คแมน
เออฮิวแจ็คแมน เปลี่ยนสามใบครับ
เป็นสาม
ที่ได้ยินเสียงสัตว์นี่ไม่ใช่อะไรนะอยู่เดอะซูจริงๆ เห็นสุดไหมอ่าเห็นเห็นสุดเลยถึงระยะมือเราเลย เชิญลอง
เบาๆหน่อยนะครับมีแผลเก่าอยู่ โดนมูชิคิงแทง เขาดุ้งเสียบทะลุกลางหลัง
แทง
อีกหนึ่งครับไลท์เริ่มมีหลัง
ทำอะไรได้บ้างครับตัวนี้
ถูกไลท์ครับเปิดเจ็ดเอาเข้าโซได้ไปหนึ่ง
โอเค
แปดพัน
ไล่ออเดอร์ครับ บวกหมื่นห้า
โอเวอร์เข้า
ครับโอเวอร์เข้า
พร้อมไป
เฮ้ยเหมือนรู้ เข้าเถินดอ
เอามาสองเด้งเท็กซ่าออก
สกิลครับสามารถเก็บมือได้ใบหนึ่ง
เห็นกล่องเหมือนกันงั้นหยิบมาเปิดมาเท็กซ่าออก
เปิดออเดอร์ได้หนึ่งใบขึ้นมือ
เชียร์แล้ว Assassin's Creed
เฮ้ย ถึงว่าว่าเข้าข้างหลัง ออเดอร์ครับ โซชาร์จหนึ่ง คอได้หนึ่งตัวบวกห้าพัน
นั่งนั่งแบบเจ็บปะล่ะฝึกวิทยายุทธอะนั่งขาเดียว เจ็บบอกเจ็บบอกเก้าอี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวนั่งข้างนี้
บวกห้าพัน ตีครับสิบเอ็ด
เก้า
ตีวันครับ ตีเข้า
เห็นไหมเหมือนรู้
สามร้อยละ
ถูกไหมครับเปิดเจ็ด
เชี่ยเอานิ้วโป้งไปอยู่ท่านี้
เอามังกรครับ
เฮ้ยไม่เห็นพี่เล่นกันดีว่าเลยอะ
ดึงหยิบผิด
พลังที่แท้จริงอะต้องอุดไว้ก่อน แพ้ออกเดี๋ยวต่อได้เลยครับ
เกนดีว่าก็ไม่ไหวบูทนะ แต่บูทก็ไม่ไหวเหมือนกันเนี่ยโกงความตายอะ
เขาสั่งเสียโทยาปั๊มทองไปแล้วนะ หนึ่งหมื่นเนาะ
ใช่
เข้า เข้าเลยครับเพราะไม่มีแดมอยู่ดี
ออแวน นานๆได้ทีดึงหน้าหน่อย
คีพาว ไม่มีแดมเล่นไม่น่าเลย
เจอ
ดอ ใครกับป้องกันกัน เอ้ยทิ้งทำไม
นานๆทีนะตกใบแรกอะนานๆทีนะ
โซบาสครับ
ยังไม่ชินอีกเหรอ
ไหล
ก็แค่ฮิว
ปกติใส่สี่ตกไม่ไม่แปลกใจใส่สอง
ไล่ครับ สกิลครับ โซชาร์จหนึ่งครับพอได้หนึ่งใบ
ปล่อยดีไหมปล่อยดีไหม
อะ
ปล่อยดีไหม
ปล่อยปุ๊บเปิดแดมหนึ่งอย่างนี้เลย
บวกห้าพัน
ยังไม่ชินยังไม่ชินอีกเหรอ
ไม่ชินเลย
ห้าพัน สกิลโซบาสหนึ่ง เวกหมื่นครับ แวนตีครับ เคาน์เตอร์บาร์หนึ่ง จั่วบวกห้าพัน
กล่องอะไรนะครับ
อันนี้อันนี้ลุกได้ยัง
ยังครับยังยังยัง
เท่าไหร่
ยี่สิบสามครับ ตัวนี้บวกไปหมื่นห้า หมื่นห้าอ่าสามเอ็ดใช่ตัวนี้ยี่สิบสามตัวนี้เบากว่า
สามหนึ่ง
เข้านะครับ First check ครับ Second check ครับ คิวแวนเผาข้างครับ
สองใบไปละนี่นี่สองใบอย่างก็สองใบ นะ
อะไรใส่น้อยออก damage ให้หมด
โอ้เกียร์สามสามใบ
ตีเลยครับเป็นสี่สิบเอ็ด
โอ้ my god เลย ทิ้งพีจี
เขาจ่ายตังค์เลยปะเจ๊จ่ายตังค์เลย ถ้าเดินไปก็
จ่ายตังค์แล้วรอสั่น
ถ้าเดินไปก็ชาเขียว
ตบฟ้า
ไลท์ครับถูกไลท์ครับโซชาร์จหนึ่ง
เอา
เอาขึ้นมือได้ใบหนึ่งเอาไปหนึ่ง
ไหนๆก็เดินไปแล้วไง ที่เมื่อวานหลายเซตไงเกือบตัวแล้ว
เฮ้ยฝึกเซตอะไรมา
เมื่อวานฝึกร่างกายครับให้จิตเป็นเทรนเนอร์
เห็นไปเซตอยู่ท่าเนี่ย
ไม่ต้องอะไร
คนละเซตปะ
เจษบอกว่าเวลาเล่นแข่งไม่ต้องห่วงนะเพราะผมฝึกพิเศษมาแล้ว
อันนี้ พอเป็นอันนี้ อันนี้ ใบนี้
เอ้ยพี่ อันนี้วิวเดสเท่าไหร่วิววิวเดสสามป่ะ
ซีซั่นสาม
ถึงไหนแล้ว มันนะตอน
ซี ดูซีซั่นสามแล้วแต่ซีซั่นหนึ่งสองไม่ดู
ใช้ skill ใช้ skill วันนี้ก่อนใช้ skill วันนี้ก่อนอันนี้ก็โซหนึ่งใบ
ไอ้นั่นไง
ก็ skill ตัวนี้
แล้วทำไมไม่ยิงสั่งตอนกูสั่งเนี่ยตาย
soul charge ได้ ทิ้งทิ้ง
ไม่ทันตั้งตัว
ยังไงครับยังไง
อันนี้เตะ แล้วก็ คอไหม
เน็ตเน็ตไม่อำนวย
อยู่ตรงนี้นะ
จู่ๆเน็ตก็ใช้ไม่ได้
เนี่ยโดนอย่างนี้เหรอ
ภาคภาคนี้จุดเด่นคือการใส่หน้ากากใช่ไหมพี่ มาแล้วของจริง
ก่อนที่จะระเบิด
อันนี้อย่างเดียว อันนี้ไม่มีอะไรก็
ไม่ถ้าเกิดแบบวิวเดสวิวเดสเจ็ดวิวเดสแปดนี่จะมีการใส่เข็มขัดใส่ใส่หน้ากากไว้พี่เพื่อผมจะแปลงร่าง
สองหมื่นหกแวน
ข้างเท่าไหร่ครับ
สามหมื่นห้าสี่หมื่น สี่หมื่นสาม
แวนเบากว่าเนาะ
สองหมื่นหกก็ถ้าได้ทิกก็ไม่เบา
ไล่ครับ
ขิงขิงด้วย
เข้าโซ
ออแวน
แวนบวกหมื่นห้าแล้วก็เป็นสี่ใบพอดีได้จวนหนึ่ง
ออแวน
สองแปดเนี่ยสองหกนี่อ่ะ ได้เดียวเอง
จะกัดได้เดียวทำไมล่ะ
สองได
เป็น
สองได้
สองได้
ใช่แล้ว
ออแวนแบบในการ์ตูน
ออแวนแม่ง
ใจลมๆพ่อหนุ่มใครชั่ว
ไม่มี ตีเลย
เท่าไหร่ครับ
สี่หมื่นสาม
สี่สามปล่อยครับ เบาเบาๆงั้นเขาปล่อย
พอได้เช็คนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ Luquier ให้มายังไงล่ะ
ได้เอาหนึ่งนะ มาดูก่อน
เล่นไหม ตัวเล่นเยอะไปหน่อย
อันนี้ อันนี้อันนี้กลับอันนี้กลับเข้าจากเกณฑ์หนึ่งแล้วก็อันนี้
อุ้ย skill มันใช้ได้เหรอครับเนี่ย
เฮ้ย เอาเรื่องว่ะนี่คุณหนีผมจะยิงบอร์ดคุณทิ้งนี่คุณหนีไปเลย
ไม่มีปัญหา skill เรื่อง skill ใช่ไหม
แซนดอร์
แกนี่ว่าร้องเก็บบอลหมดแต่เล่นผิด แต่มันกาดไม่พออยู่ดีไม่มีพีจี
ลูลูเคียมีดูดเข้าโซปะ
ไม่นะ
มีมีดูดเข้าโซเลยยิงไหม
ฮะ Dark States มีแต่มือเคลียร์ไม่มีเอาของคู่แข่งเข้าส่ง
แต่คนนี้น่าจะมี
แต่คนนี้น่าจะมี
ไม่ได้ใส่
อ๋อไม่ได้ใส่แล้ว
คอก่อน ไล่ออเดอร์
เห็นเมื่อก่อนใส่มาสอง
โซชาร์จ
ฮะ
เห็นเมื่อก่อนใส่มาสอง
คอ
เอาออกแล้วเราอย่าไปตัดเกมกันเลยบุกพอ
บวกห้า บวกห้าพันครับ ยืนกาบอกบวกห้าพัน
ได้ได้ตัดหรือเปล่า
มือไปกาดหมดเลย
ตีแวน เขาหนึ่งจั่ว
เท่าไหร่
สองหมื่นสามครับ
อุ้ยพี่น็อต
จั่วสองรอบ
เบาแบบแวนกูอีกแวนกูสองหมื่น
พี่โดดตัวอะไร เค เค
หนึ่งสอง สามเลยตัดสินใจเอาเขา อ่า
สี่หมื่นสาม
สี่หมื่นสาม สาม
สองได้
สองได้ ใบเดียวแตก
อันนี้
อ่ารอมันรับ
ปิดไว้
ให้ได้ก่อน
First Front Trigger
กลับบ้าน
Over Trigger ครับ
ให้ไหนถ้าไม่ให้แวนไม่เข้า
ให้แวนการ์ด เพราะแวนลุกได้
รอทิกเกอร์โอเวอร์
ช่วยได้เยอะ
ไม่เลย
ทิ้ง
แถวหน้าบวกไปสองหมื่นแล้ว เฮ้ยบวกเลยละสามหมื่นแล้ว
ตีครับ
จี้
เมื่อเมื่อคืนผมยังโดนคีคู่กับโอเวอร์เลยโอเวอร์แดงเลย
คีคู่โอเวอร์แดง
อุ้ยร้องไห้เลย
เจ็บ
รอดมาได้ไม่รู้ยังไงเหมือนกัน
ไม่เป็นไรใครแปลเลย
แล้วก็ลุ้นอยู่ต่อ
ได้ โนทิกครับ
ไม่ใช่เกมบรูซดิ
อ่า อันนี้ผมไม่ได้ใช้เทคตัวนี้ไปสิบหกยี่หกสามหก
เกมบรูซนั้นไม่โดนโอเวอร์ โดนฮิว ไอ้
เฮ้ยขอโทษนะครับ
เองก็ว่าตาย
โอเวอร์ออกนอกเกม
ก็ไม่ตาย
สามสามสามแปด
เมื่อกี้ผมจั่วอย่างนะ
ตัวยังไงมึงกี่ใบอ่ะ
จำไม่ได้ ช่างมาแล้วกัน
นะได้แรกคือ
ได้แรกฟอนต์
ยัง
ได้สองโอเวอร์
อ๋อได้จวดแล้ว
อันอันนี้ลูกตีแล้วได้ได้ตัวนี้ ตีครับ เอ่อ
แรง
เอ่อสิบสี่ บวกหมื่นเป็นยี่สิบสี่สามสี่สี่สี่ ห้าสี่ครับ
ไปเอา
ดัง
เออทางก่อนเงียบกริบเลย ไปวะ
โซบา
ยังไม่ชินอีกเหรอ
เดี๋ยวก็ชิน
คิวสินะ
ไอ้เหี้ย เก็บไว้เขาหนึ่ง มือยัดโซนหนึ่งใบ ทำนะ เอามือในยัดโซน คอกันเลยคอมือยัดโซนหนึ่ง ก็
อันนี้
เขาหนึ่ง
อันนี้จะมีร่างข่าวหรือร่าง reverse ออกมาไหมครับ
มีแค่สองมีแค่สองตัวที่มีสองร่างขอเลย เข้าบ้าง เตะปั๊บปั๊บ แล้วเขาหนึ่ง
ทำไมไม่เหมือนกัน ทำไมฝาไม่เหมือนกัน
อันนี้อยู่ตรงนี้ต้องอยู่ตรงนี้
เอาไม่เอา
อ๋อ
ไม่รู้
มันเกี่ยวเหรอ
ไม่เยอะ
สามหมื่นห้าเลย
เราเราก็ไม่เบาเหมือนกันนะ
จะทำ skill แล้ว
เขาใส่เขาใส่อะไรมาหมดด้วยนะ
ออเดอร์ครับ
พี่ต้องใส่หลอด
เข้าโซจั่วแวนบวกไปห้าพัน
ไม่ทำนะ
เออบวกหมื่นห้านี่เท่าไหร่นะ
สามหมื่นห้า
คอยหมื่นหนึ่ง ให้หมื่นห้า
แวนตี้สองหมื่นหก ปั๊บปั๊บมันไวมาก
มองไม่ทัน ผมเป็นคน save ตัวเองครับ Perfect Guard
ไม่มี
คุณหลอกดาวอ่ะ
ตั้งแต่ top แปดมาก็เฮียเลย
แสดงว่า
แสดงว่าหมด power แล้ว
ความหวัง
สามหมื่น สี่หมื่นสาม
สามหมื่นการ์ดก่อน
สี่หมื่นสามเลีย
ปล่อยครับ
จบ turn นี้ ทำเฮีย เก็บ สองตัวนี้ จั่ว skill เกตหนึ่ง
เฮ้ย Stand and draw ไม่ โอเค ไม่ได้แย่
แต่อันนี้
ไล่ออเดอร์ครับ
อืม
แต่ว่า
soul charge หนึ่ง
ใบที่หก ไม่ปล่อยสักที
soul charge หนึ่ง เราเป็นคนกวนตีนด้วย
เอาละพัดมาปะ เอาละพัดมาปะ อะไรวะ
soul blast หนึ่งบวกหมื่นครับ
อะไรวะ
เอาอะไรไปแก้ บวกเลยละสองหมื่น
ฮิว ฮิว
double heal
โอเวอร์
ตีครับ
อุ้ย over
draw สอง สองหมื่นสามครับ
การแวนได้สองทีเลียปล่อยนั้นปล่อยเลย จะได้เริ่มใหม่
First check ครับ Second check คิวแวนเผาครับ
เหมือนฉันรู้ ต้อง double heal สินะ
ใช่
โชว์ไปก่อน front หนึ่งแล้วก็ คี <laughs> โอ้ my god เจอคีเจอเจอ front กับ over ไปถึงกับหน้าซีด
จบกันไปแล้วครับพบกันใหม่คลิปหน้า